สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกันกับ Ivy Ying-Sang อีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ อาชีพของเรานะคะ ก็คือนักรีวิวค่ะทุกคน วันนี้นะคะไอวี่จะมารีวิวนะคะ อันนี้ค่ะ unbox นะคะ unbox อะไรคะ เดี๋ยวมาชมกับไอวี่นะคะทุกคน ด้วยความที่อยากกินนะคะ ดิฉันนะคะก็ได้สั่งมาเลยนะคะ สั่งมาสิบโลเลยทุกคน มันคือของโปรดของดิฉันเลย อะไรคะเนี่ย สั่งมาจากชุมพรนะคะทุกคน อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย คุณสตังมาดูสิ แม่สั่งอะไรมา
สั่ง
เดินมาดู
ที่กัน แตกของเล่นหนู
เดินมาดูมานี่ เดินมาดูที่อะไร
ของเล่น
สั่งมาจากชุมพรเลยนะ
ของเล่น
ใช่ของเล่นเหรอ
ก็นี่ไงของเล่นหนู
ไหนของเล่น ไม่ใช่ แกะก่อนแกะ
แกะ นี่จับ
ว้าว ด้วยความอยากกินสตังค์อย่าบังกล้อง
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วอะไร
อย่าบังกล้อง อย่าบังกล้อง
คือมังคุ
ด้วยความอยากกินนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ
โอ้โห
ลูกอย่างใหญ่นะคะ นี่สิบกิโลทุกคน โอ้โห my god มังคุดใต้ค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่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 เดี๋ยวเรานะคะมาชิมกันนะคะทุกคนว่าจะฟูฟ่องเหมือนในรูปหรือเปล่านะ เนื้อจะฟูไหมนะคะ มาแค่เดี๋ยวมาชิมกันนะทุกคน นี่เลยทุกคนมังคุดค่ะ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ นี่นะคะไอวี่ก็สั่งมาจากชุมพรเลยนะคะ มังคุดใต้นะคะ นี่นะคะ นี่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  สภาพที่มาก็ แบบนี้เลยจ้ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามังคุดเนี่ยให้เขานับตรงนี้นะคะ อยากรู้ว่าข้างในมีกี่ชิ้นนะคะ ให้นับที่ก้นนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ลูกนี้นะคะ ก็จะมีห้าชิ้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะ ว่าข้างในจะมีห้าชิ้นตามที่ไอวี่บอกหรือเปล่า นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้นค่ะ มังคุดนะคะ เนื้อฟูๆแบบนี้นะคะ สั่งจากชุมพรค่ะ เพื่อนๆค่ะ เวลาเรากินมังคุดนะคะ เราก็จะต้องมีหนึ่งนะคะ มีดนะคะ สองนะคะ ส้อมนะคะ สามที่ขาดไม่ได้นะคะ ถุงขยะนะคะทุกคน แล้วไอวี่นะคะ จะสาธิตวิธีการ กินมังคุดให้ทุกคนดูนะเจ๊ะ แล้วก็หยิบมังคุดมานะคะ ทำแบบนี้ มีด เปิด ดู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  ทำแบบนี้นะ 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 ชื่นใจมิจ๊ะ ดูช้าๆอีกครั้งนะคะทุกคน ดูช้าๆอีกครั้งนะคะทุกคน นี่นะคะ ควานเข้าไปเลยจ้ะ ควานเข้าไป แล้วก็โอเพนนะคะ ซ่อมมาค่ะ ซ่อมมานะคะ ก็จิกเข้าไปเลยนะจ๊ะ งัดขึ้นมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กินค่ะ อือหือ อร่อย เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากสั่งไว้ทานบ้างนะคะ ก็เดี๋ยววี่นะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้วี่ด้วยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยจ้า